นี่เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับชีวิตทีเดียวเมื่อชีวิตตัดสินกันที่บุญที่บาปไม่ใช่เรื่องรวยหรือจนหล่อหรือสวยขี้เละสูงต่ำดำขาวไม่ได้ตัดสินใจกันอย่างนั้นตอนสุดท้ายของชีวิตตัดสินกันที่ใสกระหม่อมของใจ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันถูกหลักวิชาเพราะความรู้นี้เป็นความรู้ที่ได้มาจากผู้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะแล้วคือพระสมมาสมุทจา้าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตามคำสั่งสอนของท่านใจหยุดนี่แหละ มันถึงจะบริสุทธิ์ถึงจะใสสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องมั่นฝึกฝนอบรมใจของเราในทุกๆก,กิจกรรมที่เราทำไม่ว่าจะเรียนหนังสือจะทำมาหากินจะคลองเรือนเรื่อจะทำภารกิจอะไรก็ตามก็ทำไปเถอะ แต่ก็จะต้องฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่งให้เขาถึงพรระัตนาัยในตัวของเราให้ได้ชีวิตก็จะได้มีหลักมีหลักของชีวิตที่เราจะใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไปจนกว่าจะหมดลมนั่นแหละเมื่อเขาถึงพรระัตนตรัยในตัวของเราได้ ใจก็จะมีความสุขจะมีป้อมมีค่ายเหมือนมีหลุมหลบภัยอะไรอยู่ในตัวเพราะว่าพื้นฐานชีวิตนั่นะมันมีภัยทั้งสิ้นมีทุกข์มีภัยโดยรอบนั่นนะมีเรื่องที่จะทำให้เราไม่สบายใจได้ตลอดเวลาหรือทำให้เราพลาดพลังได้ตลอดเวลาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพระรัตนตรัยในตัวนี่แหละจะเป็นหลักของชีวิตเป็นป้อมเป็นค่ายเป็นหลุมหลบภัยของเราให้เราได้มีความอบอุ่นใจมั่นใจดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามให้ความสำคัญต่อการปฏิบัติธรรมต่อการสุกใจให้มากๆในะลูกนะ ควบคู่กับชีวิตประจำวันที่เรามีกิจกรรมอะไรกันต่างๆอย่างนั้นแหละข้างนอกเคลื่อนไหวแต่ข้างในต้องหยุดนิ่งคือต้องให้เห็นองค์พระชัดใสจำกระจ่างให้ได้ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนทำอะไรก็ตามจะหลับตาจะลืมตา อกคเมนตีลังกาอย่างไรนะก็ต้องหเห็นพระในตัวเห็นพระธรรมกายในตัวที่ชัดใสจำเหมือนผู้มีบุญในการก่อนเช่นธนอนาธาบินิกาเศรษฐีและมหาอุบาสิกาวิสาขาเป็นต้นที่ทำธุรกิกจกับจิตใจนะไปด้วยกัน แล้วก็ผู้ที่เห็นอย่างท่านเป็นอย่างท่านก็มีเยอะในสมัยโน้นสมัยพุทธกาลแต่ก็ไม่ได้เอามากล่าวถึงเพราะว่าท่านทั้งสองนั่นเป็นกำลังสำคัญของพระศาสนาที่เด่นชัดที่สุดเพราะตั้งความปรารถนามาดังนั้นจึงต้องยกเอาท่านเป็นแบบเป็นต้นบุญต้นแบบ แต่จริงที่ทำอย่างท่านคือเอาธุรกิจหรือเศรษฐกิจกระจายไปได้กันมีอยู่เยอะในสมัยนั้นนั่นคือชีวิตของผู้ที่ดำเนินในถูกต้องดำเนินชีวิตใ้ถูกต้องเข้าใจาว่าอะไรเป็นเรื่องรักอะไรเป็นเรื่องรองลงมาแต่ก็ต้องทำไปควบคู่กันไป สมัยนั้นผู้มีบุญที่เป็นบัณฑิตนักปราดในการก่อนก็ทําอย่างนั้นเป็นเนติบแบบแผนมาถึงพวกเรานี่แหละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยึดท่านเป็นต้นแบบที่จะดําเนินชีวิตในปัจจุบันนี้ให้ได้และการกระทำอย่างนี้เนี่ยมันไม่จะมาตกยุคตกสมัยพ้นสมัยไปแล้วก็ไม่ใช่ แต่ว่ายังอยู่ในสมัยเสมอในการที่จะมีพระรัตนตรัยเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งคือพระรัตนตรัยในตัวนะจ๊ะเพราะฉะนั้นต้องมั่นศึกษาฝึกฝนอบรมใจของเราให้ได้อย่าไปท้ออย่าไปทอดทิ้งความเพียรทำมันไปทุกวันแม้ว่า ในช่วงนี้เราอาจจะมีความรู้สึกว่าผลของการปฏิบัตินั้นมันยังไม่เกิดขึ้นชัดเจนคือยังเข้าไปถึงพรระัฒนาัยในตัวหรือยังมืดมัวอยู่อย่างนั้นก็อย่าไปวิตกกังวลเพราะทุกครั้งที่เรานั่งหลับตาฝึกใจให้หยุดนิ่ง แม้แสงสว่างยังไม่เกิดหรือสุขสมาธิยังไม่ได้ภาพทางใจยังไม่มีมาให้เราดูก็ตามก็ไม่ได้แปลว่าเราฝึกแล้วไม่ก้าวหน้าหรือไม่ได้อะไรเลยซึ่งเรามักจะใช้คำนี้กันอย่างผิดๆว่าเราไม่ได้อะไรเลยหรือไม่ก้าวหน้ามันเป็นความก้าวหน้าและสิ่งที่เราได้อย่างที่เราไม่รู้ตัวไม่ชัดเจน เหมือนเราปลูกต้นไม้รดน้ำพรวนดินไปรดน้ำเันทุกวันวันละกระป๋องแล้วมองไม่ออกเราก็ว่าต้นไม้นะมันจะเริญเทุบโตอยู่ทุกวันนะ่ะจากผลการรดน้ำของเรานะแล้วแล้วมองไม่ออกว่ามันโตขึ้นวันละกี่มิลกี่เซนแต่แล้วเมื่อเราลดไปเรื่อยๆืสักวันหนึ่งนะ่ะ มันก็จะมีดอกมีผลให้เราได้ชื่นชมสิ่งที่เราทำแล้วไม่มีผลไปไม่ม,มีแต่ทุกอย่างมันก็ต้องมีเวลาของมันเวลาของมันที่มันจะส่งผลให้กับเราการปฏิบัติธรรมนี่ก็เช่นเดียวกันนะลูกนะมันก็จะมีเวลาสว่างของเขา เมื่อเราบ่มอินทรีย์ของเราเนี่ยให้มันแก่กล้าขึ้นไปทุกๆวันโดยการหมัน่นเจริญสมาธิภาวนามันมืดวันนี้แต่ว่าไม่ได้หม,มายถึงว่าจะมืดตลอดการเหมือนความมืดในยามราตรีเนี่ยมันก็มีเพียงสิบสองชั่วโมงมันก็ไม่ได้ม,มืดไปถึงสิ1สามสบสี่สิบห้าชั่วโมงอะไรอย่างนั้น หรือมืดตลอดการก็ไม่ใหญ่มันก็มีเวลาสว่างของมันเหมือนกันเมื่อมันถึงเวลาแต่เราคิดอย่างนี้ว่ายิ่งมืดก็ยิ่งดึกยิ่งดึกก็ยิ่งใครสว่างก็ได้มีกำลังใจแต่ตอนนี้ทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้ที่ว่าไม่มีผลหรือไม่ได้อะไรเลยนั่นนะ่ะไม่จริง สมาธิจะค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละเล็กทีละน้อยอย่างที่เราไม่รู้สึกตัวนึกไม่ออกไม่ชัดเจนแต่ว่าเมื่อถึงวันเวลาแล้วมันก็ให้ได้ผลเป็นรางวัลสำหรับผู้ทำความเพียรคือใจมันก็จะค่อยๆโล่งค่อยๆโปร่งค่อยๆเบา สบายตัวก็จะขยายออกไปจนกระทั่งไรน้ำหนักไร้ตัวตนตกศูนย์ไปเดี๋ยวมันก็เป็นขั้นตอนของสมาธิตกศูนย์ดวงธรรมเกิดกายภายในเกิดเราตามเห็นกายภายในก็ไปเรื่อยเดี๋ยวก็เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวเองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้นั่งไปเรื่อยๆเ,เหมือนเรานั่งรถไฟที่จะไปที่หมายรถไฟเนี่ยเสียงมันกระบอกอยู่แล้วถึงกระช่างไม่ถึงกระช่างก็นั่งก็เรื่อยไปสุดท้ายก็ไปถึงปลายทางจนได้เราก็ต้องนั่งเรื่อยไปนะไอ้ทำให้มันได้อย่างสม่ำเสมอทุกวัน ยา้ขาดแล้วแม้แต่เพียงวันเดียวไม่ว่าเราจะทำงานหนักจะเหน็ดเหนื่อยหรือนอนดึกก่อนนอนเราก็ต้องนั่งรรมะหรือจัดสรรเวลาทำการบ้านที่มอบหมายเอาไว้ให้นั่นแหละสิ่งนั้นก็จะค่อยๆสั่งสมไปสั่งสมบุญสั่งสมบารมีอินทรีย์เราก็ถูก บ่มให้มันสุกมันงอมขึ้นมาถ้าเป็นการเรียนหนังสือเหมือนกับเราค่อยๆเก็บคะแนนไปเรื่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวบุญของเรามันก็มากขึ้นมาเองกันแหละก็ถึงขีดถึงข่าวมันก็พลึบขึ้นมาเป็นรางวัลใ้กับเราในสมัยพุทธกาลก็มีอย่างนี้ แม้จะผู้ที่ไกลชิตพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งเป็นนักบวชก็มีทั้งเป็นฆราวาสฆราหสนี่ก็มีเหมือนกันที่ว่ากว่าจะเข้าถึงธรรมก็มีระยะเวลาเขาเหมือนกันบางคนก็เร็วบางคนก็ช้าขึ้นอยู่กับการสั่งสมบุญบารมีข้ามชาติมาแต่เราทำมามากขยันมามากชาติในการทำความเบียน สั่งสมบุญมาเยอะสิ่งที่ยากในการก่อนมันก็มาง่ายในตอนนี้พอฟังทรไม่กี่คำแค่น,นั้นเองก็บรรลุแล้วมันสว่างแล้วเก้าถึงวรรนาตรัยในตัวแล้วไอ้ที่ยากของเราในปัจจุบันก็เพราะไอ้ขี้เกียจในอดีตนั่นแหละไม่ได้ตั้งใจทำกันจริงๆอยงยังจัง เพราะฉะนั้นมันก็เลยมายากชาตนี้แต่ไม่ยากก็ยากไม่มากมันก็ยากขอสู้เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปรู้ว่าเมื่อไหร่เราจะเห็นถ้าจะถามคํานี้ก็ตอบได้ว่าเมื่อหยุดเนี่ยเราถึงจะเห็นที่เราอยากจะเห็นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เราแต่หยุดตอนนี้มันก็เห็นตอนนี้ ถ้าหยุดพรุ่งนี้มันก็เลื่อนไปอีกวันหนึ่งถ้าหยุดอาทิตย์หน้าเขาเลื่อนไปอีกหนึ่งอาทิตย์ถ้าทำทำหยุดหยุดก็อีกนานถ้าทำไม่หยุดแล้วมันก็เร็วหน่อยเดี๋ยวความหยุดเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับเราลูกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปท้อไปทำความเพียงกันต่อไปให้มันสม่ำเสมอ แล้วนี่คือกรณียกิจเป็นกิจที่แท้จริงและผู้ภาษาจะบ้านกว่าเป็นงานที่แท้จริงของชีวิตหนึ่งที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาเนี่ยแม้ไม่พบก็ตามชีวิตหนึ่งที่เกิดมาก็เผอการนี้แต่ถ้าพบพระพุทธศาสนาก็รู้เรื่องเร็วแต่ทาไมพบพระพุทธศาสนามันก็รู้เรื่องช้า เราะว่าไม่มีใครจะมาสอนกันเรื่องเหล่านี้มักจะสอนว่าตายแล้วสูญม้งหรือตายแล้วไปสวรรค์มัง่งถ้าเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ก็จะไปสวรรค์แล้วก็เป็นสวรรค์ที่นิรันดอนคล้ายๆนิพพานของเรานั่นแหละแต่ความจริงชีวิตมันไม่ง่ายอย่างนั้นเพราะว่ายัางมีกิเลสกันอยู่จู่ๆจ,จะไปนิพพานจะไปสวรรค์ นิรันดรเลยแล้วมันไม่ได้มันต้องขจัดเชื้อแห่งการที่ทำให้เวียนว่ายแต่เกิดให้มันหมดไปซะกอ่อนมันถึงจะไม่เกิดก็คือการทำพระรนิพพานิแจ้งนั่นเองแหละหรือถ้าจะย่นระยะเวลาในการเกิดก็ต้องทําพระรัตนตรยนัยให้มันแจ้งให้มันแจ่มแจ้งคือท่านมีอยู่ในตัวเรานี่แหละแต่ถูกความมืดมันบดบงัง มืดด้วยนิวรนนั่นแหละเป็นเครื่องกันให้มันมืดเพราะนั้นเราจำง่ายว่าถ้าจะให้สว่างก็ต้องหยุดก็ต้องนิ่งฝึกใจไปเรื่อยอย่างสบายๆในความเบิกบานสนุกสนานเหมือนคนที่เขาสนุกกับการทำงานสนุกกับการเรียนสนุกกับการเร่น หรือสนุกกับการดูการละเล่นเพลิดเพลินในสิ่งที่ตัวชอบอะไรอย่างนั้นตั้งมีความสุขสนุกสนานต่อการเจริญภาวนาสิ่งที่ยากมันก็จะง่ายสิ่งที่ง่ายมันก็ง่ายมากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแหละเป็นแสนง่ายล้านง่ายกันไปมันมีสิ่งที่มาบดบงังดวงใจของเราเนี่ยมันมืดเพราะฉะนั้น ทุกอย่างจะเป็นความลับของชีวิตที่ทำให้เราไม่รู้เรื่องเลยไอ้ไม่รู้เรื่องเลยในภาษาธรรมะเขาเรียกว่าอาวิชชานะไม่มีความรู้เรื่องราวเหล่านี้เลยมันมาบดบังกันหนานแน่นทั้งหุ้มทั้งเคลือบทั้งเออบอาบซึมสาบปนเป็นสวมซ้อนลอยใส่บังคับในธาตุในธรรมในเห็นในจำในคิดในรู้บังคับกันหนาแน่นมองไม่เห็นเลย เราก็ไม่รู้เหมือนเราอยู่ในที่มืดโดนผูกตายอยู่ในทีม่มืดมิดเป็นเวลาย,ยาวนานเราไม่รู้หรอกแล้วดวงตาที่ผูกแถมบอดซะอีกคนตาบอดถูกผูกตาเอาไว้ในที่มืดไม่รู้อะไรเลยเนะี่ยอวิชาที่เขาเข้ามาบังคับนี่เหมือนกันมันแน่แน่นมากหลายชั้นมันไม่ใช่แค่สามชั้นอย่างที่เด็กล่าเอาไว้แต่ว่ามันนับชั้นกันไ่ทวน สิ่งเหล่านี้ก็เลยเป็นความลับของชีวิตจนกว่าเมื่มอไหรเราทำความสว่างให้มันเกิดขึ้นในใจของเราโดยการหยุดการนิ่งสิ่งเหล่านี้มันก็ถูกเปิดเผยออกมาว่าหลายใจเราติดติดสนย์กลางกายมันติดกาวอย่างดีเนะี่ยติดไว้กับกลางกายความสว่างมันก็จะเจิดจ้า ยิ่งแต่เกิดถึงวระธรรมกายพระร,ตราตนารัยในตัวมันก็จะยิ่งเจิดจะเพิ่มขึ้นมากไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอน,นิสง์ของการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมีเยอะนะลูกนะดังนั้นอย่าไปขี้เกียจนั่งอย่าไปท้อว่าเออวันนี้นั่งไม่ได้ผลเลิกซะเถอะเอาไว้ขยนันเมื่อไหร่ก็มามานั่งต่อเราจะมานั่งตามอารมณ์อย่างนี้นั่นวะไม่เหมาะ มันต้องให้มันเป็นกิจวัตรเมื่อเราอาบน้ําล้างหน้าแปลงฟันนี่ไม่ต้องมีใครมาเตือนเราไปถึงเวลาเราก็ทํากิจวัตนั้นภาวนาเนี่ยจึงเป็นกิจสําคัญยิ่งกว่าอันนั้นซะอีกยิ่งกว่าอาบน้ําล้างหน้าแปลงฟัน,น,นเราก็จะต้องทําให้มันสม่ำเสมอให้มันติดเป็นนิสัยเป็นอัธยาศัยเป็นจริตอัธยาศัยจึงจะทำเป็นขันธสันดานนั่นแหละ มันติดกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่าไปทำตามอารมณ์นะลูกนะต้องคุมอารมณ์ให้ได้อย่าไปตามมันควบคุมมันให้ได้แล้วเมื่อไหร่เราถึงจุดที่ความสว่างเกิดตอนนั้นแหละเมื่อเราได้สุขของสมาธิที่เกิดขึ้นความรู้สึกว่าทำตามอารมณ์นั้นเบือ่อเบื่ออยากๆยากนั่นแหะ หรือมีอารมณ์ก็นั่งไม่มีอารมณ์กับแม่มนงมันก็จะหมดไปเราจะมีความสุขสนุกสนานกับการทำภาวนาและจากการที่เข้าถึงวรรัตนตรรยในตัวเนะยังมีสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันอีกเยอะเลยเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพบภูมิต่างๆเรื่องพบภูมิสามสิบเอ็ดภูมินะกามาพบอรูปภพอรูปภพ ใผ่านปรบสามโลกกันอะไรต่างๆเหล่านั้นมันยังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้กันอีกเยอะซึ่งมันคุ้มกับการที่จะลงทุนปฏิบัติธรรมฝึกใจให้หยุดที่นิ่งไม่มีวิชาใดหรือศาสตร์ใดๆในโลกที่จะทำให้เราแจ่มแจ้งและหายสงสัยมันไม่มีเลย คือศาสตร์แห่งความรู้ของท่านผู้รู้น่นแะอันนี้เท่านั้นแหละที่จะทำให้มันแจ่มแจ้งทั้งแจม่มทั้งแจ้งทั้งมีความสุขเป็นความรู้คู่ความสุขคู่คุณธรรมเพราะฉะนั้นต้องขยันนะลูกนะต้องไปเรียนรู้กันอีกเยอะเหมือนอย่างพระเดชพระคุณหลวงปงู่ของเราท่านศึกษาท่านก็มีความสุขในการเรียนรู้ทั้งวันทั้งคืนทีเดียว ยายจารย์ของเราก็เหมือนกันจะศึกษาจะเรียนรู้กันตลอด24นนมันมีไปเรื่อยๆแหละนี่คือสิ่งที่เราควรจะทุ่มเทชีวิตจิตใจให้มากสิ่งใดที่คุ้มสิ่งนั้นจริงควรควรในการอุทิศตนสำหรับศึกษาเรียนรู้ประการนี้มอความรู้ภายในละสว่างราสว่างแล้วเดี๋ยวโลกก็สว่างตาม จากคำแนะนำของเราที่ดีนี่แหละที่มีพลังเพราะเรามีประสบการณ์ภายในจะทำให้โลกสว่างตามและมาสว่างกันไปพร้อมๆกันแล้วก็จะมีสิ่งที่เรานึกไปถึงเลยว่ามันจะเกิดขึ้นในยุคข,ของเรานี้แหละ